กรรมการทุกท่าน ผมชื่อเด็กชายอธิตาวิสิทธิริกุล ผมเป็นตัวแทนของห้องอนุบาล2/3 วันนี้พวกเราจะมารำเพลงชาวไทยขอเชิญรับชมได้เลยครับ
ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก เปลืองทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรีมีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรุนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ยชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก เปลืองทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรีมีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรุนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย